สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ยายพรอยู่กลางป่าเด้นี่ <laughs> อยู่กลางป่านะคะมาหาเห็ดพี่น้องแล้วก็ โอ้ย บ่เห็นเห็ดเห็ดกับใบไม้อันเดียวกัน เอาคุณล่อคุณชายเข้าห้องน้ำอยู่ กลางป่าก็มีห้องน้ำเด้พี่น้องนั่นนะ Are you okay, Anders? ฮะ โอ้ยนึกว่าตกส้วม <laughs> โอเค เสียงดังตึงตึงนึกว่าตกส้วม ข่อยบ่กล้าเข้าเด้อค่ะ พี่น้องส้วมแถวนี้ข่อยไปเข้าในป่าพุ่นเด้อเหี่ยว เพราะว่ามันสกปรก อัน อันสกปรกอันมันเป็นส้วมคือส้วมหลุมบ้านเฮาตะกี้นะ เออ โอ้ใบไม้ก็ร่วงเบิดแล้วเห็นบ่ต้นไม้แต่เหลือแต่ก้านล่ะพี่น้อง เหลือแต่กิ่งก้านแล้วแต่ก่อนต้นนี้นะใบเขาจะสีเหลือง อันนี้เขาร่วงหมดแล้วค่ะไอ้ต้นนี้ใบเขาก็จะออกแดงๆเหลืองๆ อันนี้ก็ร่วงเบิดแล้วพี่น้องเหลือแต่กิ่งก้านสาขา ตัว ไปเฮายางเมื่อได้บาดบ่ได้ดอกเห็ดนะ แถวนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ ตรงนี้ก็คือจอดรถฟรีค่ะ ถ้าเดินไปตรงนู้นก็จะไปทะลุเมืองนะพี่น้อง หมู่บ้านเป็นเป็นเซ็นทรุมเป็นในเมืองตรงนั้น ฮะ ตรงนี้ก็ สิเป็น พามาเบิ่งหลายเทื่อแล้วเนาะหม่องนี้ส่วนมากเขาสิเล่นสกีไหม คนสิมาเล่นสกีหน้าหนาว เพราะมันเป็น เนินดอนนี่มันจะเป็นสูงเป็นต่ำเป็นสูงเป็นต่ำมันนะ อ่า แล้วก็หม่องคนออกกำลังกายนะจ๊ะนี่ ออกกำลังกาย อันนี้คือ state อ่า start ใช่ไหม
Yeah.
number one you can warm
Ah, you can read this to translate for you.
อ๋อ Yeah, they can warm body first.
twenty minutes, three time week.
อ่า อ่า okay you can do
Min minimum.
you can do
They say forty-five minutes per day,
อ่า
old people. If you don't want to have heart stop.
old people ตรงนั้นก็สิมียิมพี่น้อง อ่า ยิมกลางแจ้ง คนก็สิมาเล่นได้นะ โอ้ใบไม้แห้งมาก เฮ้ยยากไปทางนี้ก็ได้ ไปทางนี้ก็ได้ โอ้ย อันนี้ก็คือขวดน้ำคนที่เขาเจ้ามาแล่นออกกำลังกายเขาเจ้าเอาเอาว่าว่างไว้นี่แม่นบ่ขากลับมันลืม ก็เลยบ่ได้เอาเมื่อ
No,
ก็บ่มีผู้ใดเอาไป
or älg.
อันนี้ก็คือ nyheter อันนี้ข้อมูลต่างๆ พี่น้องข่าวสารต่างๆ อะไรเขาก็จะมาติดไว้ตรงนี้เนาะ ของ kommun เขาจะมาติดไว้ที่นี่ โอ้ยเพิ่นพาหมาย่างพ่อใหญ่ ซูโม่
Ja.
ซูโม่ซูโม่ อันนี้ค่ะ อันนี้อหย่างนี่อันเด็ด Leader do of where ยิมมา
Ja, all en stress.
Skådå
Ja.
อ่าอันนี้คือ
Här.
exercise ผู้เฒ่าพี่น้องกำมา ยิมมา
Vasalopp.
กำมายิมมาพะนะ กำมา
Det är med.
Skådå แน่ I not กำมา
Ja.
I twenty-five
Nej, jag är jättegammal.
<laughs> โอ้ยอันนี้คือมีสระผมน้ำมือหนวด อย่างเนี้ย
Fotvård.
อ่า เนี่ยมีเบอร์ติดต่อ คล้ายๆลงโฆษณาน่ะล่ะพี่น้องร้านนวดร้านเฮ็ดเล็บร้านหยังจังซี่นะ อันนี้หมอ อะไรเนี่ยด็อกเตอร์
Ja, for dog sumo.
อ๋อคลินิกมาติดต่อได้ที่นี่
Nej.
อะไรอีกล่ะ
Skiing.
อ่าอันนี้สกี มีฮอตฮอกกี้ฮอกกี้ไว้ฮอกกี้ชูกี้
Ice.
September starta
Ja, hockeyskor.
ว่า September
Ja,
แน่ fyra fyra månaden
ja. Ja, det är start for learning for children.
อ๋อ last month อืม อ๋อเขาเขามาติดไว้นี่ คือโฆษณาขายของเหรอพี่น้อง โฆษณา
Där är mas
ร้านค้าโฆษณา ทุกอย่าง
massage for cat and dog.
เออ เกี่ยวนั่นละ ตรงนี้คือบอร์ดโฆษณาฟรีนะคะไปเฮายางไปทางพี่ ตรงนี้จะมีเห็ดกว่า โอ้ยพ่อใหญ่อุ้มหมาขึ้นรถ แล้วพาหมามายาง แล้วเราก็อุ้มรถขึ้นรถ ไปเฮายางไปนำทางนี่มันจังสิมีเห็ดพี่น้อง น้องหมาก็บ่อยากกลับเด้อล่ะยางแล้ว ขับรถมาตรงนี้จอดแล้วก็พาหมาเดินแล้วก็พาหมากลับ พี่น้องบรรยากาศมันร่มรื่นคักนี่นี่แม่ร่มรื่นร่มรื่นเด้อ เห็ดบ่ได้พายางชมป่าเห็ดเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อจ้า อย่ามาด่ามาเออมาด่ามาก็ดีคือกันสิได้มีคนนั่น คอมเมนต์หลายๆ โอ้ยนี่เห็ดอะไรเนี่ย แม่มีเห็ดด้วยนะ เห็ดกินไม่ได้ mushroom
Yeah, mushroom.
อ๋อเด แดสวัม เนี่ย แต่มันกินบ่ได้พี่น้องเห็ดอีหยังวะ เห็ดคอนคาเห็ดแชมปิญองเหรอ
Nej.
แชมปิญอง
Okej, först. Den var
โอ้
Jättebra.
ทางทาง
Ingen, inga champinjoner.
อืม